สวัสดีค่ะน้องรวงข้าวค่ะ
สวัสดีครับ น้องมือก่อน
วันนี้น้องข้าวกับน้อง
ไก่น้องกอด
มังกรก็จะมารีวิว Funny Face นะคะ อันนี้ซื้อจาก บี ทู เอส ที่เซ็นทรัลทุกสาขานะคะ อันนี้จะเป็น Princess นะคะ ก็จะมีที่ร้านขายขนมเค้กแล้วก็ Animal แล้วก็ Animal เป็นสิงโตไม่ใช่ เสือนะคะ
อันนี้ซื้อที่ไหนเนี่ย
อันนี้ซื้อที่ บี ทู เอส ที่เซ็นทรัลนี่ นี่ค่ะ ราคา สี่สิบสอง บาทนะคะ
สี่สิบสอ
นี่นะ
ง
ตรงนี้เขาจะเขียนว่าสติกเกอร์นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นหน้าตาที่เขาแปะเองก่อนนะคะ นี่
เป็นไป
ตรงนี้ก็จะเขียนว่าสติกเกอร์ Funny Face แล้วก็ Princess นะคะแต่เราลองมาแกะกันดีกว่า แกะเลย
น้องจะเป็นอยู่แล้ว
แกะได้ไหมด้านนี้ครับ ด้านนี้ เออ ตรงนี้ ตรงนี้
เอ๊ะมันแก่
แกะออกมาแล้วนะคะ นี่ ปึ๊บชึบเดี๋ยว ว้าว ชุดสีชมพู นี่นะคะ ก็จะไม่มีหน้านะคะ มีแต่จมูกกับคิ้วสีเหลืองนะคะ
เฮ้ย ออกมาแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะคะ
เฮ้ย
อันนี้มีตาตูหน้า
นี่
ใส่หน้ากากผีเสื้อ แล้วก็มีมงกุฎ มีที่คาดผม มีกระเป๋า มีน้ำหอม แล้วก็มีปาก
อันนี้เป็นมือถือกล้วยด้วย
อันนี้เป็นปากแบบ อวบอิ่มนะคะ อันนี้เป็นสีแดงกับอันนี้เป็นสีชมพู นี่ดูตา
อืม
อันนี้ตลกมากเลย <laughs> ในของน้องมังกรมีอะไรบ้าง อันนี้ของน้องมังกรนะคะ ด้านหลังก็ว่างเปล่าเหมือนกัน โอเค อ่ะ อันนี้มันจะเป็นหน้า อันนี้หน้าเหมือนน้องมังกรเลย <laughs> อันนี้ก็จะมีมือถือกล้วยด้วยนะคะ ก็แปะทับลงไปตรงนี้ แล้วก็จะมีปาก <laughs> ฟันเหรอ ดูสิคะฟันเหรอ ดูมีปากนี้
แม่
อ่ะ เดี๋ยวให้เขาดูแพ็กเกจตรงนี้ก่อน ดูเขาติดฟันเหรอสิตลกอ่ะ
นี่ อันนี้ทำเป็นแบบนี้
เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันเลยเย่
ฟันเหรอ
เฮ้
โอเคเล่นยังไง
อ่ะเล่นบนนี้เล่นวางบนนี้ เออ นี่นะคะ เดี๋ยวจะติดเป็นหน้ากากก่อนนะคะ
เฮ้ยใหญ่เกินนะ
ไม่ใหญ่หรอก ต้องปิดทับคิ้ว นี่ เดี๋ยวเอาเป็นที่คาดผมดีกว่า
อะไร
น้องก่อนแปะไปเลยนะ ต้องทับขอบ
นี่เลยเออ
ฮึบโอเค
เฮ้
เดี๋ยวเลือกปากก่อน เอาปากเป็น
นี่ มาดูกันเลย
เอาปากนี้ดีกว่า ถ้าติดเป็นแบบนี้ล่ะ <laughs> ติดแบบนี้สวยกว่าเอาแบบนี้ดีกว่า นะ เดี๋ยว ถือน้ำหอมได้ดีกว่า ดีปะ
ไหนอะถึงนั้น
นี่ต้องแปะบนนี้นะ คะ ปึ๊บ นี่เดี๋ยวให้เขาหิ้วกระเป๋าด้วยนะ อึ๊บ แปะตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะสวยไหม เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าบ้างดีกว่า
น้องทำเป็นหน้าแบบนี้น้องทำเป็นหน้าปกติ น้องเอาเป็นหน้าปกติ
น้องถือกล้วยถูกด้วยดูสิ โหดู โหดูฟันหล่อติดฟันหล่อแล้วตลกจัง เออเออ เดี๋ยวติดอันนี้กลับก่อน เดี๋ยวเอาอันอื่นดีกว่า เดี๋ยวแปะอันอื่นต่อดีปะ
นี่
อ่ะเดี๋ยวแปะอันอื่นต่อด้วย
อ่ะอ่ะ
เอาปากออก นี่นะคะคือหน้า แบบธรรมดาแบบ สวยๆเลยค่ะดูน้องมังกรน้องมังกรแปะยังไง
ตลกมาก น้องก็เก็บในสมบัติน้องแล้วแหละ
เดี๋ยวใส่มงกุฎก่อนนะคะ นี่นะเดี๋ยวจะให้ติด ให้ดู นี่นะ
แล้วมันก็แกะ แลบลิ้น
น้องมังกร นี่ค่ะอ่ะเดี๋ยวดูของน้องมังกรน้องมังกรเสร็จยัง อ่ะแปะแปะ แปะ แปะเลยอ่ะน้องมังกรโชว์ดิ ไหนสติกเกอร์ครับ อยู่ด้านล่าง อ่ะ โชว์เดี๋ยวพี่ช่วยโชว์อ่ะถือ
นี่นะสมบัติ
นี่นะคะคือน้องมังกร วันนี้น้องรวงข้าว
น้องกันค่ะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดแชร์
แค่กันไล่กดไล่กัน
กดแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
กาย